คบกับผีนภาหญิงสาวโสดวัย 28 ปียืนอยู่หน้าประตูคอนโดหรูใจกลางเมืองกุญแจในมือสั่นเล็กน้อยขณะที่เธอสอดเข้าไปในล็อกเสียงคลิกดังขึ้นพร้อมกับที่ประตูเปิดออกเผยให้เห็นห้องกว้างที่ตกแต่งอย่างทันสมัย สวัสดีบ้านใหม่เธอพึมพำกับตัวเองพลางลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เข้าไปในห้องนภาเดินสำรวจห้องทีละส่วนตื่นตาไปกับวิวเมืองที่เห็นผ่านหน้าต่างบานใหญ่เธอเปิดประตูระเบียงและก้าวออกไปสายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าทำให้รู้สึกสดชื่น ใช่เลยนี่แหละที่ที่ฉันต้องการเธอยิ้มกว้างรู้สึกว่าการตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดเก่าหลังจากเลิกกับแฟนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนภาใช้เวลาทั้งวันจัดข้าวของและตกแต่งห้องเมื่อถึงตอนเย็นเธอทรุดตัวลงบนโซฟาตัวใหม่ พลางมองออกไปนอกหน้าต่างแสงไฟจากตึกรอบๆเริ่มสว่างขึ้นทีละดวง ชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นแล้วเธอพูดกับตัวเองรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต2 สัปดาห์ผ่านไปนภาเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในคอนโดใหม่ คืนหนึ่งหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันเธอล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มที่เพิ่งซื้อมา กลางดึกนภาสะดุ้งตื่นด้วยความรู้สึกแปลกๆเธอรู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบที่แขนตาเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นชายหนุ่มรูปงามยืนอยู่ข้างเตียง ใครน่านภาร้องถามพยายามดึงผ้าห่มขึ้นมาปกปิดร่างกาย ชายหนุ่มยิ้มอ่อนโยนดวงตาสีเข้มของเขาจ้องมองนภาอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ได้มาทำร้ายคุณ คุณเป็นใครเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงนภาถามด้วยเสียงสั่นเครือ ผมชื่อภูมิครับผมเป็นเจ้าของคอนโดคนก่อนชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลนภาขมวดคิ้วเจ้าของคนก่อนแต่ทำไมคุณถึงอยู่ในห้องฉันตอนนี้ ภูมิยิ้มเศร้าๆผมยังไม่สามารถไปไหนได้ผมต้องการใครสักคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนผมคุณเป็นคนแรกที่มองเห็นผมนภานิ่งไปครู่หนึ่งพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้าหมายความว่าคุณเป็นผี ภูมิพยักหน้าช้าๆใช่ครับผมเสียชีวิตในห้องนี้เมื่อ5 ปีก่อน แม้จะตกใจแต่นภากลับรู้สึกหลงใหลในรูปร่างหน้าตาของภูมิเธอถามเขาว่า แล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน ผมแค่อยากมีเพื่อนคุยด้วยถ้าคุณไม่รังเกียจภูมิตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนนภาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตกลงเราคุยกันได้ หลายสัปดาห์ผ่านไปนภาและภูมิเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นทุกคืนเธอรู้สึกว่าภูมิเป็นคนที่เข้าใจเธออย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน คืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่นั่งคุยกันบนระเบียงนภาถามขึ้น ภูมิคะฉันอยากรู้ว่าตอนที่คุณมีชีวิตอยู่คุณเป็นคนยังไง ภูมิยิ้มเศร้าๆผมเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานมากเกินไปครับจนลืมใช้ชีวิตลืมมีความสุข แล้วคุณเสียใจไหมคะนภาถามต่อ เสียใจมากครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมคงจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากว่านี้ภูมิตอบสายตาจ้องมองไปยังแสงไฟของเมือง นภาเอื้อมมือไปแตะแขนของภูมิแต่มือเธอกลับผ่านทะลุไปเธอรู้สึกถึงความเย็นเฉียบฉันเสียใจด้วยนะคะ ภูมิหันมายิ้มให้นภาไม่เป็นไรครับ การได้พูดคุยกับคุณทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งคู่สบตากันนภารู้สึกหัวใจเต้นแรงเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ภูมิคะฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรักคุณนภาพูดเบาๆภูมิยิ้มอย่างอ่อนโยนผมก็รู้สึกเช่นเดียวกันครับนภาแต่คุณรู้ใช่ไหมว่า เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้จริงๆฉันไม่สนใจหรอกค่ะขอแค่ได้อยู่กับคุณแค่นี้ก็พอแล้วนภาตอบน้ำตาคลอ ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกคืนความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาไปไกลกว่าเพื่อนแม้จะไม่สามารถสัมผัสกันได้จริงแต่พวกเขาก็รู้สึกถึงความรักที่มีต่อกัน วันหนึ่งมินเพื่อนสนิทของนภามาหาที่คอนโดนภาตัดสินใจเล่าเรื่องของภูมิให้มินฟัง นภา เธอกำลังคบกับผีเหรอ มินถามด้วยความตกใจ ใช่แต่เขาไม่ใช่ผีร้ายนะมิน เขาเป็นคนดีมากนภาพยายามอธิบาย มินส่ายหน้านภาคุณต้องย้ายออกจากคอนโดนี้โดยด่วน ทำไมล่ะมินภูมิไม่ได้ทำอะไรไม่ดีสักหน่อยนภาถามอย่างสงสัย ฉันได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคอนโดนี้มาเยอะ ภูมิเคยเป็นเจ้าของคอนโดจริง แต่เขาเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยเมื่อ5 ปีก่อน โดยถูกพบว่าจมน้ำในอ่างอาบน้ำของห้องนี้มินอธิบายมีข่าวลือว่าเขาฆ่าตัวตายแต่บางคนก็บอกว่าเขาถูกฆาตกรรม นภาตกใจกับสิ่งที่ได้ยินไม่จริงหรอกภูมิไม่มีทางทำแบบนั้น มินจับมือเพื่อนนภาฉันเป็นห่วงเธอนะ เธอควรจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะไว้ใจผีตนนี้ หลังจากมินกลับไปนภาเริ่มสืบหาประวัติของคอนโดและพบว่าสิ่งที่มินพูดเป็นความจริงภูมิเสียชีวิตในห้องนี้จริงๆคืนนั้นเธอตั้งใจจะคุยกับภูมิเพื่อหาความจริง ภูมิคะนภาเรียกเบาๆภูมิปรากฏตัวขึ้นใบหน้าเปื้อนยิ้มเช่นเคยว่าไงครับคุณสวย นภาสูดหายใจลึกภูมิคุณตายแล้วจริงๆใช่ไหมคุณจมน้ำตายในอ่างอาบน้ำห้องนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของภูมิหายไปเขามองนภาด้วยสายตาที่เศร้าสร้อยใช่ผมตายแล้ว ทำไมคุณไม่บอกฉัน นภาถามเสียงสั่น ภูมิยื่นมือมาแตะใบหน้าของนภาผมกลัวว่าคุณจะกลัวและหนีไปผมไม่อยากสูญเสียคุณไป ภูมิตอบเสียงแผ่ว นภาน้ำตาคลอแต่นั่นไม่สำคัญที่สำคัญคือผมมีคุณเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับภูมิกล่าวพยายามยิ้มให้กำลังใจนภา นภารู้สึกสับสนเธอรักภูมิแต่ก็กลัวในขณะเดียวกันฉันต้องการเวลาคิดสักพักขอโทษนะคะเธอพูดพลางเดินเข้าห้องน้ำไป นภาเดินเข้าห้องน้ำเธอสังเกตเห็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ที่เคยมองข้ามมาตลอด ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงอากาศที่เย็นเฉียบลงอย่างผิดปกติ เมื่อหันไปมองเธอพบภูมิยืนอยู่ข้างอ่างอาบน้ำแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเขาดูบิดเบี้ยวผิดรูปไม่เหลือเค้าความหล่อเหลาที่เคยเห็น ที่รัก เธอรู้ไหมว่าฉันเหงามานานแค่ไหนแล้ว ภูมิพูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกไป ในที่สุดฉันก็ได้พบเธอคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดไป นภารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แล่นขึ้นมาตามสันหลังเธอพยายามวิ่งหนีแต่ประตูห้องน้ำกลับล็อกเอง ภูมินี่มันเกิดอะไรขึ้นปล่อยฉันไปนะนภาร้องไห้พยายามเปิดประตู ภูมิหัวเราะเสียงแหลมไม่มีทางหรอกที่รักเธอเป็นของฉันแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทันใดนั้นน้ำในอ่างก็เริ่มไหลออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงกระซิบของภูมิที่ดังก้องในหัวของนภา มาอยู่กับฉันตลอดไปนะที่รัก น้ำเริ่มท่วมห้องน้ำขึ้นเรื่อยๆนภาก็รีบร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเธอพยายามปีนขึ้นไปบนอ่างล้างหน้าแต่แรงดึงของน้ำก็แรงเกินไป ภูมิได้โปรดฉันคิดว่าคุณรักฉัน นภาร้องให้น้ำท่วมถึงคอของเธอแล้ว ภูมิปรากฏตัวขึ้นตรงหน้านภาใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวฉันรักเธอนภาและเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนภารู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงน้ำท่วมถึงระดับปากของเธอแล้ว เธอหันกลับไปมองภูมิอีกครั้ง ภูมิฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับคุณแบบนี้ไม่ได้นภาพูดด้วยเสียงที่อ่อนล้า ภูมิยิ้มอย่างน่ากลัวเธอไม่มีทางเลือกนภา นภารู้สึกเหมือนน้ำกำลังดึงเธอลงไปเธอพยายามดิ้นรนแต่ไร้ผลน้ำท่วมเหนือศีรษะของเธอโลกรอบตัวมืดมิดลง ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนภาเห็นภาพความทรงจำของเธอกับภูมิแต่ทุกอย่างกลับเป็นภาพลวงตาภูมิไม่ได้รักเธอเขาแค่ต้องการใครสักคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนเขาตลอดไปนภาตื่นขึ้นมาในที่มืดมิดเธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นและความเปียกชื้นรอบๆตัวเธอความทรงจำสุดท้ายของเธอคือการจมน้ำในห้องน้ำฉันตายแล้วหรือนภาถามตัวเองเบาๆใช่แล้วครับที่รักเสียงของภูมิดังขึ้นในความมืดยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเรานภารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว เธอกลายเป็นวิญญาณที่ถูกภูมิหลอก ให้อยู่เป็นเพื่อนเขาตลอดกาล นี่ไม่ใช่เรื่องจริงนี่ไม่ใช่ความจริงนภากระซิบกับตัวเองพยายามปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้น แต่เธออยู่ที่นี่แล้วนภาเสียงของภูมิดังก้องในหัวของเธอ และเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีใครมาพรากเธอไปจากฉันได้อีกแล้วนภารู้สึกถึงความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่เข้าครอบงำเธอตระหนักว่าชีวิตใหม่ ที่เธอหวังไว้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในขณะที่ความมืดโอบล้อมรอบตัวนภาได้ยินเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกของภูมิดังก้องไปทั่วเธอรู้ว่านี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของความทรมานที่จะต้องเผชิญตลอดกาลในโลกแห่งความตายที่เธอไม่สามารถหลีกหนีไปได้ วันเวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมายในโลกแห่งความมืดมิดนภาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว อาจเป็นวันเดือน หรือปีเธอเฝ้าแต่ครุ่นคิดถึงชีวิตที่จากไปและความผิดพลาดที่นำพาเธอมาสู่จุดนี้นภาที่รัก เธอยังโกรธฉันอยู่หรือ เสียงของภูมิดังขึ้นทำลายความเงียบที่ปกคลุมอยู่นภาไม่ตอบเธอพยายามเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของภูมิแม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ก็ตาม อย่างเงียบใส่ฉันสิ ภูมิพูดต่อน้ำเสียงเริ่มแข็งกร้าวขึ้น เธอควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความทุกข์ในโลกมนุษย์นภารู้สึกโกรธจัด ขอบคุณงั้นเหรอสำหรับการหลอกฉันฆ่าฉันและกักขังฉันไว้ที่นี่น่าหรือ ภูมิหัวเราะเบาๆ โอ้นภา เธอยังไม่เข้าใจอีกหรือ ฉันให้ชีวิตใหม่กับเธอ ชีวิตที่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป นี่เธอเรียกว่าชีวิตงั้นหรือนภาตะโกนกลับไป มันคือนรกชัดๆ ทันใดนั้นนภารู้สึกถึงแรงบีบที่คอราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังรัดคอเธอ ระวังคำพูดด้วยนะที่รัก ภูมิพูดเสียงเย็น เธออาจจะตายไปแล้ว แต่ฉันยังทำให้เธอเจ็บปวดได้อีกเยอะนภาพยายามดิ้นรนแต่ไร้ผลเธอรู้สึกหายใจไม่ออกแม้จะรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องหายใจอีกต่อไปแล้วก็ตาม ขอโทษนภาพูดอย่างยากลำบาก แรงบีบที่คอหายไปในทันทีนภาทรุดลงกับพื้นหอบหายใจ ดีมาก ภูมิพูดจำไว้นะนภา ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว และจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป เวลาผ่านไปอีกนานนภาเริ่มสูญเสียความหวังที่จะหลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ นั่งเงียบๆในความมืดพยายามนึกถึงความทรงจำดีๆในชีวิตที่ผ่านมา วันหนึ่งขณะที่นภากำลังจมอยู่กับภวังค์เธอได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นเสียงที่ไม่ใช่ของภูมิ มีใครอยู่ที่นี่ไหม เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากความมืดนภาลังเลที่จะตอบกลัวว่าจะเป็นกลอุบายของภูมิอีก ฉันได้ยินเสียงคุณนะ เสียงนั้นดังขึ้นอีก ไม่ต้องกลัวฉันมาช่วยคุณ คุณเป็นใครนภาถามเบาๆ ฉันชื่อสุดาฉันเป็นหมอผี เสียงตอบกลับมา ฉันมาที่นี่เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่นภารู้สึกถึงความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้น คุณช่วยฉันได้จริงๆเหรอ ได้สิ แต่เราต้องรีบ สุดาตอบ ภูมิอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ คุณรู้จักภูมิด้วยเหรอนภาถามอย่างประหลาดใจ ใช่เขาเป็นวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอกผู้หญิงมาเป็นเหยื่อ สุดาอธิบาย ฉันพยายามตามหาเขามานานแล้ว ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของภูมิก็ดังขึ้นนภา เธอคิดว่าจะหนีฉันไปได้งั้นเหรอ เร็วเข้า สุดาตะโกน จับมือฉันไว้นภารู้สึกถึงมือที่ยื่นมาในความมืดเธอคว้ามือนั้นไว้แน่น ไม่ เสียงของภูมิดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ฟังดูไกลออกไป นภารู้สึกถึงแรงดึงที่แรงมากราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังดึงเธอออกจากความมืดเธอหลับตาแน่นด้วยความกลัว เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งนภาบอกว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนของคอนโดที่เธอเคยอาศัยอยู่สุดายืนอยู่ข้างๆเธอยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกของคนเป็นนภาสุดาพูด น้ำตาแห่งความโล่งใจไหลออกมาจากดวงตาของนภาเธอโผล่เข้ากอดสุดาอย่างแรงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆสุดาตบหลังนภาเบาๆไม่เป็นไรจ้าแต่เรายังไม่ปลอดภัยนะเราต้องทำพิธีปิดผนึกห้องนี้เพื่อไม่ให้ภูมิกลับมาได้อีกนภาพยักหน้าฉันจะช่วยทุกอย่างที่ทำได้เลยค่ะ ขณะที่ทั้งสองกำลังเตรียมทำพิธีนภาได้ยินเสียงกระซิบของภูมิดังแว่วมา อย่าคิดนะว่าเธอจะหนีฉันพ้นนภาเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกในไม่ช้า นภาสั่นสถานแต่เธอตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของภูมิอีก เธอจะต่อสู้เพื่อชีวิตใหม่ที่เธอได้รับมาและจะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำอีกต่อไป สุดาและนภาเริ่มเตรียมอุปกรณ์สำหรับพิธีปิดผนึกธูปเทียนเกลือและสมุนไพรต่างๆถูกวางเรียงรายบนพื้น นภาสุดาเอ่ยขึ้นพิธีนี้อาจจะอันตรายภูมิจะต้องพยายามขัดขวางแน่ๆเธอแน่ใจนะว่าพร้อมแล้วนภาพยักหน้าอย่างมุ่งมั่นฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ภูมิมาทำร้ายใครอีก สุดายิ้มให้กำลังใจดีมาก เรามาเริ่มกันเถอะ ทั้งสองเริ่มท่องคาถาโบราณควันธูปลอยขึ้นมาปกคลุมทั่วห้องทันใดนั้นลมแรงก็พัดเข้ามาในห้องแม้ว่าหน้าต่างและประตูจะปิดสนิท มันเริ่มแล้วสุดาตะโกนอย่าหยุดท่องคาถานะ เสียงกรีดร้องของภูมิดังก้องไปทั่วห้องหยุดเดี๋ยวนี้ พวกเธอไม่มีสิทธิ์ ข้าวของในห้องเริ่มสั่นไหวและลอยขึ้นนภารู้สึกถึงแรงดึงที่พยายามฉุดเธอออกจากวงพิธีแต่เธอยังคงยืนหยัดท่องคาถาต่อไป นภาเสียงของภูมิเปลี่ยนเป็นอ้อนวอนอย่าทำแบบนี้กับฉันเลย เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอ นภาสั่นศีรษะน้ำตาไหลออกมาแต่เธอยังคงท่องคาถาต่อไป ทันใดนั้นร่างของภูมิก็ปรากฏขึ้นในห้องใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธพอทีกับเรื่องไร้สาระนี่ ภูมิพุ่งเข้าใส่นภาแต่สุดากระโดดเข้ามาขวางไว้ได้ทัน รีบท่องคาถาให้จบเร็วนภาฉันจะกันเขาไว้ นภาท่องคาถาเร็วขึ้นเสียงของเธอดังก้องไปทั่วห้องแสงสว่างจ้าเริ่มปรากฏขึ้นรอบๆตัวเธอ ภูมิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างของเขาเริ่มสลายไปไม่นภาอย่าทิ้งฉัน ในวินาทีสุดท้ายนภามองเข้าไปในดวงตาของภูมิเห็นความเศร้าและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เธอรู้สึกสงสารเขาแต่ก็รู้ว่าเขาต้องทำให้จบ ขอโทษนะภูมินภาพูดเบาๆขอให้คุณได้พบกับความสงบ แสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากร่างของนภากลืนกินความมืดทั้งหมด ในห้องเสียงกรีดร้องของภูมิค่อยๆเบาลงจนหายไป เมื่อแสงสว่างจางหายไปนภาและสุดาล้มลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยอ่อน เราทำได้แล้ว สุดาพูดพร้อมรอยยิ้ม ภูมิถูกผนึกไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาทำร้ายใครได้อีก นภาน้ำตาไหลทั้งด้วยความโล่งใจและความเศร้า มันจบแล้วจริงๆใช่ไหมคะ สุดาพยักหน้า ใช่จ้ามันจบแล้ว หลายเดือนผ่านไปนภาพยายามปรับตัวกลับสู่ชีวิตปกติแม้จะยังมีฝันร้ายเกี่ยวกับภูมิบ้างแต่มันก็ค่อยๆน้อยลง เธอตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดไปอยู่บ้าน หลังเล็กๆในชนบทเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง วันหนึ่งขณะที่นภากำลังจัดสวนเธอได้ยินเสียงทักทาย สวัสดีครับ ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งยืนอยู่หน้ารั้วบ้าน ผมชื่อธนาเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆครับ นภายิ้มให้ สวัสดีค่ะฉันชื่นภายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ธนายิ้มตอบ คุณภาคครับผมกำลังจะทำบาร์บีคิวที่บ้านอยากชวนคุณมาร่วมด้วยนะครับจะได้รู้จักเพื่อนบ้านมากขึ้น นภาลังเลเล็กน้อยแต่แล้วก็ตัดสินใจได้ค่ะ ฉันจะไปร่วมด้วยนะคะขอบคุณที่ชวนนะคะ ขณะที่นภาเดินกลับเข้าบ้านเพื่อเตรียมตัวเธอรู้สึกถึงความหวังที่ก่อตัวขึ้นในใจชีวิตใหม่ของเธอกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง แม้ว่าประสบการณ์กับภูมิจะเป็นบาดแผลลึกในใจแต่นภาตัดสินใจที่จะไม่ให้มันมาฉุดรั้งชีวิตของเธอเธอจะใช้มันเป็นบทเรียนและก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังและเข้มแข็ง ขณะที่นภาออกจากบ้านเพื่อไปงานบาร์บีคิวเธอรู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้าราวกับเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายจากภูมิ นภายิ้มเล็กน้อย ลาก่อนนะภูมิขอให้คุณได้พบกับความสงบ เธอกระซิบก่อนจะเดินไปหาเพื่อนบ้านใหม่และชีวิตใหม่ที่รอเธออยู่